ใจ หายใจ หายใจ หายแล้วรอดตายแล้วเร็วหายใจ เอาเข้าไป สูดอากาศเข้าไป สูดอากาศเข้าไปเยอะๆสูดน้ำเข้าไป สูดน้ำผ่านเหงือกเข้าไป เยอะๆดีมาก หายใจ ดีมาก สู้ ดีมากหายใจด้วยตัวเองดีมาก ดีมาก ดีมาก ดีมากดีมากหายใจเข้าไป ดีมากหายใจลูกหายใจ เก็บไปไหนหมดของเราอะฮะ ดีมากหายใจอย่างนั้นดี
อืมอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งปล่อยนะ
ฮะ
อย่าเพิ่งปล่อยมัน
เออปล่อยไม่ได้หรอกทนแรงดันไม่ไหวหรอก ข้างล่างบ่อมันลึก หายใจเข้าไปเยอะๆเออออกซิเจนเข้าไป ดีมาก ยังไง ดี ดีพยายามหายใจเข้าไป ดีไม่ตายแล้วลูก ดีมาก ดีมากหายใจดีมากหายใจเข้าไปฮึบ หายใจ
อ่าโอเครอดละ
รอแล้วหายใจได้แล้วโอ้เมื่อกี้มันตายไปนะพักหนึ่งเลยนะมันไม่หายใจอ่ะ
ไม่ตาย ใช่ เมื่อกี้ตามันโตกว่านี้มันจะไม่รอดแล้วอ่ะ
เออ
เนี่ยมันหายใจได้แล้วเนี่ย
แปลว่าเราอัดออกแล้วก็ปั๊มหัวใจมันขึ้นนะ
อืม
ดีมาก
แป๊บเดียวไงแค่
ดีมากฮึบเข้าไปคำใหญ่ๆเออฮุบเข้าไปฮุบ ฮุบเข้าไปเออตากระดิกแล้วลูกดีมาก ดีมาก ฮึบฮุบคำใหญ่ๆฮุบ ฮุบคำใหญ่ๆฮุบ ฮุบคำใหญ่ๆฮุบหายใจฮุบ ฮุบ ฮุบคำใหญ่ๆฮุบ ฮุบ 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 ฮุบเออดี ดีมากรอดแล้วเรารอดแล้วรอดแล้วดีมาก ดูเข้าไป อมเข้าไปอีก อมเข้าไปสู้ดีมาก อย่าไปอย่าเพิ่งปล่อยอย่าเพิ่งหมุนอย่าเพิ่งหมุน
เฮ้ยทำไมมันตั้งตรงแล้วเนี่ย
ตะคริวกินขาละ
เออ
ฮุบเข้าไปเออ ฮุบเข้าไปเออเอาออกซิเจนเข้าไปเยอะฮุบเข้าไปเออเริ่มดินละเริ่มดินละ
เริ่มฝึก
กูกูก็ปั๊มหัวใจปลาขึ้นนะเนี่ย ตายไปนาทีสองนาทีได้เนี่ยไม่หายใจเนี่ย
เกิน เกินสองนาทีเออก็มัน
จริงเหรอเกินเหรอ
กระดิกครั้งสุดท้ายตอนเราเข้าหน้าหมู่บ้านอ่ะ
เหรอ
เออ
ลงรถ